ทำเล้งกินหน่อยเล้งแซบอ่ะนะใช่เล้งหมูกระดูกหมูนะโอเคบีใช่ไหมจัดไปทำกระเล้งเล้งกินก่อนเล้งกินไหมหกินกินนะนี่ค่ะเล้งแซบนะคะอันนี้คือเอ่อหม่มาจะต้มทิ้งล้างไว้ก่อนนะคะสักประมาณห้านาทีค่ะนี่ ต้มไปนะคะต้มสัก5นาทีแล้วก็เทน้ําออกแล้วก็เปลี่ยนน้าเป็นน้าใหม่ค่ะทุกคนอันนี้จะเอาจริงแล้วนะคะทุกคนคะ่ะตุ๋นไว้ประมาณ30นาทีค่ะ,ะนี่นะคะก่อนตุ๋นมาม่าจะใส่ข่ะขนอก้อนนะคะไปหนึ่งก้อนแล้วก็เกลือน,นิดหน่อยนะคะเพื่อให้มีความนัวคะ่ะมันจะได้เข้าเนื้อะคะ่ะทุกคนคะ่ะเนื้อจะได้ไม่จืดมากนะคะแล้วก็ตุน๋นทิ้งไว้ประมาณ30นาทีค่ะไฟอ่อนนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็โอเคละอันนี้ก็หมาม่าก็มาใส่พริกขี้หนูค่ะกับกระเทียมนะคะทุกทุกให้ให้แหลกพอค่ะไม่ต้องให้มัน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 แบบเละมากแล้วก็ต่อไปนะคะส่มรขามเปียกค่ะหมาม่าจะใส่เป็นสูตรมะขามเปียกนะเพราะว่ามันจะได้รสชาติที่เปรี้ยวหวานค่ะทุกคนค่ะมะขามเปียกมันจะไม่เปรี้ยวซะอย่างเดียวเนาะมันจะมีความหวานความนืวอด้วยแต่ว่าถ้าใครไปทำสูตรมะนาวอ่ะมันก็ได้เหมือนกันแต่น้ำมันจะใส่มากแล้วก็มันจะเปรี้ยวอย่างเดียวเลยมาม่าก็ผสมกับมะนาวด้นะทุกคนนี่ใส่สองอย่างเลยทั้งมะ สูตรเนี้ยคือแซ่บเปรี้ยวหวานคือกลมกล่อมทุกมิทุกอย่างเลยค่ะอืมนี่พร้อมเสิร์ฟปะทุกคนค่ะดูอืม,อมนี่โอ้โหแล้วก็ใส่น้ำปลาสใส่เกลือที่เราตีปรุงก็ตามปกติเลยค่ะแล้วก็เราก็ชิมนะว่าชอบรสชาติแบบไหนนี่แล้วก็โรยพริกเอ่อโรยพริกขอโทษค่ะโรยผักชีฝรั่งนะคะทุกคนค่ะนี่พร้อมเสิร์ฟค่ะตอนนี้ะนะครับ เราก็ทำเสร็จแล้วครับนี่ครับเล้งของเรานะครับโอ้โหหน้าตาคือน่าทานมากเลยครับเดี๋ยวเราจะมาชิมซุปกันก่อนนะครับซุปนี่ร้อนๆเลยหุ่นได้ใจเลยครับแล้วก็ลาดเลยครับนี่ครับมุกอ้อยครับคุณแจ็ครับ ôi oh, oh, oh. la một bài ôi ôi chung chung này กินเย่นเดียวอะมีน้ำิ้ลอร่อยน้ำคดคดอรอยเลยน้ำอ่ะโอ้โหน้ำแห้งหมดแล้วอ่ะค่ะหนน้ำซุปมันมันเสี่ยงน้ำซุป่อยญอะเออไม่ต้องมีหมูก็ได้อะ๋อมีแต่น้ำข้าวใช่ไหม หมูเหมือนไม่มีประโยชน์น่าสงสารแต่ก็กินหน่อยก็ได้มันชุ่มอะหรออันนี้คือสูตรอะไรคะสูตรมะขามเปียกใช่แต่ก็ต้องใส่มะนาวนะใช่มะขาเปียกอ่ะมันจะได้มีความเรียวความของั้งสองั้งสเปรี้ยวั้งสองมะนาวามะนาวแล้มะขามเียกมะนาวอย่างเดียวมันก็จะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจีดอ่ะเออแล้วถ้ามะขาเปียกกับมะนาวมันก็จะเปรี้ยวหวาน tôi kính thưa nhau nhau hai mẹ nhau mẹ nhau mẹ nhau mẹ rồi mẹ nhau mẹ nhau lắm nhau mẹ nhau mẹ nhau quá, nhau mẹ เลยจริงย <s coffee> ั่นี่นเลี้ยงนี่เลยเลี้ยงิมชาเครับเลยย่นไหมครับป๊าบก็เอาเงินเย้แล้วอย่าลืมชิมชาครับเรียบร้อยหมูไม่ค่อยกินนะกินน้ำอย่างเดียวอร่อยมากอยาให้ทุกคนได้ชิมจํา กันทำยังไงวะก็ตามสูตรเลยก็ขั้นตอนแรกก็บังเชิญมั้งบางเชิมไม่เหมือนที่เขาทำถ้าทำก็ต้องมาแล้วที่ฝนทำด้วยแล้วแต่รสชาติคนอ่ะเขาชอบยังไงบางคนก็ชอบหวานนะต้าก็ใช้น้ำตาลเยอะบางคนเขาไม่ชอบหวานเขาไม่ใส่น้ำตาลเลยอย่างเงี้ยแในรสชาติแต่ละคนไปกินมันไม่มีใครถูกปากใครหรอกมันต้องแบบว่าใครชอบใครก็ใส่ตามที่ตัวเองชอบนั่นแหละก็คือสุดและ ใช่เหมือนว่าเราว่านมก็รสชาตินี้ไงเธอกินมนมก็อร่อยทุกอยาก่างเพราะว่าเธอชอบรสชาติที่เราทำอยู่แล้วไงถ้าคนอื่นกินมาคิดก็อาจจะไม่อร่อยก็ได้เพราะว่าบ้านเขาอาจจะแบบเอออีย่างนีงนอย่างนี้แต่แปลว,ว่าคน,นกินนี่ก็น่าจะชอบอ,อืมมันข้นไงโอเคครับวันนี้นะครับเราก็กินเสร็จเรียบร้อยนะครับคือเล้งวันนี้สุดยอดครับ พีพีหน้านะครับเราจะมากินอะไรทําอะไรนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับที่สําคัญนะครับก่อนกินนมแล้วนี่นะครับที่สําคัญนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ